สวัสดีครับ พบกับผมอาจารย์ภูมิการันตีเหมือนเช่นเคยนะครับ คลิปนี้จะวิเคราะห์ดวงรายปักษ์ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง จนถึงวันที่ สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สำหรับคนที่เกิดในลัคนาราศีเมถุนนะครับ คนที่เกิดในลัคนาราศีเมถุนเกิดช่วงระหว่าง สิบหก มิถุนาถึง สิบห้า กรกฎาคม หากใครเกิดช่วงนี้ก็ถือว่าอยู่ในราศีเมถุน อยากจะรู้ว่าในช่วงตั้งแต่วันที่ หนึ่ง จนถึงวันที่ สิบห้า กรกฎาคมนี้ คุณจะมีเรื่องราวใดๆเกิดขึ้นกับตัวเองบ้าง เราไปติดตามรับชมรับฟังกันเลยครับ คนที่เกิดในลัคนาราศีเมถุนนะครับ ตั้งแต่สัปดาห์แรกของต้นเดือนกรกฎาคม ตัวของคุณเองจะรู้สึกเหมือนคนเบื่อเบื่อเซ็งๆ หรือทำอะไรก็แล้วแต่จะไม่ค่อยได้ดั่งใจ อารมณ์มันหงุดหงิดนะครับ ใครพูดจาไม่เข้าหูเนี่ยมีสวนกลับทันทีเลย และคุณจะรู้สึกว่าในช่วงระยะเวลาดังกล่าวเนี่ย ไม่อยากจะพบ ไม่อยากจะคุย ไม่อยากจะเจอเจอใครนะครับ ไม่อยากจะสนทนาด้วย อารมณ์มันรู้สึกว่าไม่ต้องการที่จะอยู่กับคนหมู่มาก อยากจะสันโดษ หรืออยากจะถือศีล หรืออยากจะปฏิบัติธรรมก็แล้วแต่อารมณ์ของคุณอยากจะเป็นแบบนี้ หรืออยากจะรีแลกซ์ไปผ่อนคลาย หยุดสักประมาณ สาม วัน ห้า วัน เพื่อจะไปชาร์จแบตชาร์จพลังของคุณ ก็มีโอกาสที่จะทำได้อย่างแน่นอน ฉะนั้นในช่วง ต้นเดือนนะครับ คุณจะมีอารมณ์เป็นแบบนี้นะครับ หากมองถึงในเรื่องของการงาน ต้องบอกก่อนว่าตำแหน่งการงานของคุณตอนนี้ มันก็อาจจะเป็นจุดหนึ่งหรือ point หนึ่งในความคิดของคุณที่ทำให้คุณรู้สึกเบื่อ รู้สึกกังวลใจ เพราะว่าตำแหน่งในเรื่องของการงานของคุณเนี่ย ผมมองว่ามันไม่ดีนัก มันแย่หรือว่ามันยังไม่เห็นผลลัพธ์ที่มันเป็นบวกเหมือนก่อนหน้านี้ หรือก่อนที่จะเจอ เอ่อ โควิด สิบเก้า นะครับ มันยังยักแย่ยักยัน ยังดูไม่ ไม่เป็นไปตามที่คิด ฉะนั้นปัญหาตรงนี้มันยังสะสมอยู่ในช่วงตั้งแต่วันที่ หนึ่ง จนถึงวันที่ สิบห้า แต่หลังจากพ้นกลางเดือนกรกฎาคมไปแล้วปัญหาเรื่องงานของคุณมันน่าจะดีกว่าในช่วง สามถึงสี่ เดือนที่ผ่านมานะครับ แต่ในความแย่ๆในความเสียหายมันก็จะมีเรื่องดี เกี่ยวข้องกับเรื่องของงานของคุณก็ได้นั่นหมายความว่าจะมีคนแนะนำหรือมีคนมารีคูดเกี่ยวกับเรื่องงานเรื่องธุรกิจหรือเรื่องอาชีพของคุณคุณลองเปิดใจดูถ้ามีใครบางคนที่จะมารีคูดหรือว่ามาชี้ช่องในเรื่องของการทำงานหรือการทำอาชีพหรือการลงทุนใหม่ๆคุณก็ลองดูว่าเออมันมีความเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนหรือลงทุนไปแล้วจะเกิดผลลัพธ์ผลดีผลเสียหายอย่างไรก็ลองดูแล้วกันในวิกฤตมันอาจจะมีโอกาสบางโอกาสที่ทำให้คุณสามารถที่จะจับโอกาสตรงนั้นได้ก็ลองพิจารณาดูนะครับส่วนในเรื่องของการเงินนะครับต้องบอกก่อนว่าตำแหน่งการเงินเนี่ยคุณอาจจะได้มาจากช่องทางเดียวนั่นก็คือมาจากเรื่องของเนื้องานหรือช่องทางจากสิ่งที่คุณทำตอนนี้ คิดว่าเงินที่ได้มาอาจจะยังไม่มาก หรือมันอาจจะได้มาแล้วเนี่ยมันมีเรื่องของการใช้จ่ายมันมีภาระมันมีหน้าที่อาจจะต้องผ่อนบ้านผ่อนรถผ่อนบัตรเครดิตใช้หนี้สินกับนายทุนต่างๆนอกระบบต่างๆก็มีโอกาสที่จะเป็นแบบนั้นฉะนั้นในช่วงนี้การบริหารการเงินของคุณก็ยังต้องเหนื่อยหน่อยนะครับเพราะว่ามันอาจจะมีอาชีพเดียวหรือยังไม่มองหรือมองอาชีพอื่นแต่ยังไม่เห็นว่ามันจะมีผลลัพธ์ที่เราคิดหรือคาดหวังได้ฉะนั้นการเงินของคุณตอนนี้ก็ต้องพยายาม ประคับประคองหรืออย่างน้อยก็ต้องบริหารการเงินให้ดีอย่าเพิ่งผลีผามหรืออย่าเพิ่งที่จะเอาเงินที่ได้มาไปใช้ในเรื่องที่มันไม่จำเป็นหรือเรื่องที่มันยังไม่เป็นสาระสักเท่าไหร่ฉะนั้นต้องบริหารในเรื่องของการเงินให้ดีเพราะว่าดูแล้วตำแหน่งการเงินยังพอหมุนหมุนนี่หมายความว่าจะหยิบจะยืมจะได้มาหรือจะกู้มาก็แล้วแต่แต่มันก็ต้องมีเรื่องจ่ายในช่วงระยะเวลานี้แน่นอนแต่ยังไงก็แล้วแต่การเงินของคุณหลังจากพ้น เดือนกรกฎาคมไปแล้วผมว่าการเงินของคุณน่าจะดีกว่าในปัจจุบันนี้แน่นอนนะครับ ส่วนในเรื่องของเอ่อความรักซึ่งถ้าใครมีคู่ครองหรือมีคู่ชีวิตในช่วงนี้อยู่แล้วเนี่ยต้องบอกเลยว่าความรักของคุณก็ไม่ดีสักเท่าไหร่ดูเหมือนว่าเอ่อความคิดความเห็นมันไม่ค่อยลงรอยหรือเวลาพูดจาอะไรก็แล้วแต่มันมีเรื่องขัดแย้งมีเรื่องขัดอกขัดใจอยู่ตลอดเวลาทำให้คุณรู้สึกไม่ค่อยแฮปปี้กับเรื่องของความรักของคุณในช่วงระยะเวลานี้ฉะนั้นในเรื่องของความไม่แฮปปี้หรือว่าความเครียดในเรื่องนี้มันสะสมมา นานพอสมควร แต่อยากจะให้คุณกัดฟันแล้วก็อดทนอีกสักประมาณ สอง สัปดาห์ ก็คือตั้งแต่วันที่หนึ่งจนถึงวันที่สิบห้านี้แหละ ให้คุณอดทนหน่อย แต่หลังจากนั้นในเรื่องของความรักก็น่าจะดีขึ้นกว่าในปัจจุบันนี้ อย่างน้อยแฟนคุณคู่คุณอาจจะมีสติหรือมีเหตุผลในการที่จะทำสิ่งดีๆ หรือทำอะไรก็แล้วแต่ให้คุณสบายใจมากขึ้นกว่าเดิมก็เป็นได้นะครับ แต่ยังไงก็แล้วแต่สำหรับคนโสดหรือคนที่เพิ่งเปิดใจกับใครบางคนที่เพิ่งเดินเข้ามาในชีวิตเนี่ย ตอนนี้ตำแหน่งในเรื่องของความรักยังไม่ดีนัก ถ้าคุณเป็นคนโสดแล้วกำลังเปิดใจกับใครใหม่ บางทีอาจจะ ยังไม่ได้คนที่มีคุณสมบัติ หรือได้คนที่มีสเปคที่ ดีมากพอ อาจจะเพียงเพียงแค่ตัวเลือกตัวหนึ่ง แต่ยังไม่ใช่ตัวเลือกที่ใช่ หรือยังไม่ใช่ตัวเลือกที่สมเหตุสมผลนะครับ ผมอยากจะให้คุณอดทนแล้วก็ค่อยๆดูไปนะครับ ค่อยๆศึกษาไป เพราะว่าก่อนหน้านี้คุณอาจจะเจอใครบางคนมาแล้วมันไม่ใช่ มันก็ต้องจบกันไป มันก็ต้องเลิกล้างกันไปนะครับ แต่หลังจากพ้นกลางเดือนกรกฎานี้ไปแล้วเนี่ย ผมมั่นใจว่าก่อนสิ้นปีนะครับ จนถึงเดือนพฤศจิกาปีนี้ ถ้าคนโสดก็มีโอกาสที่จะได้เจอเนื้อคู่ หรือคนโสดอาจจะเจอใครบางคนที่เข้ามาในชีวิตในช่วงระยะเวลานี้แล้ว คุณอาจจะตัดสินใจไม่นานนะครับ หรืออาจตัดสินใจเร็วเลยก็ได้ว่าคุณจะใช้ชีวิตครอบครัวกับคนที่จะเข้ามาในช่วงพีเรียดนี้ ฉะนั้นตอนนี้ อยากจะให้คุณทำใจร่มๆเอาความคิดเอาเวลาทั้งหมดไปโฟกัสในเรื่องอื่นจะดีกว่า เดี๋ยว story ในเรื่องของความรักมันก็จะมีเข้ามาหาคุณเอง ถึงตอนนั้นตัวเลือกของคุณอาจจะเป็นตัวเลือกที่ดีกว่าคน เก่าๆหรือคนที่ผ่านมาในอดีตก็ได้ ฉะนั้นใจเย็นๆ เรื่องนี้มี เหตุและก็มีเรื่องดีๆเกิดขึ้นแน่นอน แต่ต้องรอระยะเวลาสักนิดนึง อย่างที่ผมบอกว่าตั้งแต่กลางเดือนกรกฎาคมเป็นต้นไปจนถึงสิ้นปีตำแหน่งความรักของคุณดีชัดเจนแน่นอนนะครับ ส่วนในเรื่องของโชคลาภในช่วงนี้โชคลาภจะมีมาจากด้านไหน ผมก็มองว่ามันอาจจะมีโชคลาภมาจากเรื่องของเนื้องาน มาจากธุรกิจมาจากอาชีพอย่างที่บอก งานเก่าของคุณอาจจะไม่ดีนะ แต่อาจจะมีงานใหม่ๆเข้ามา หรืออาจจะมีจังหวะดีๆ ที่คนแนะนำหรือคนรีคูดให้คุณได้ทำงานนี้ โอกาสที่คุณจะได้ทำงานนี้ก็มีโอกาสเป็นไปได้ ฉะนั้นโชคลาภไม่ได้หมายความในเรื่องของการเสี่ยงโชค ในเรื่องของการซื้อหวยซื้อลอตเตอรี่เท่านั้น แต่โชคลาภอาจจะมาถึง ตัวคุณอาจจะมาจากเรื่องงาน อาจจะมาจากเรื่องธุรกิจ อาจจะมาจากเรื่องของผู้ใหญ่ก็แล้วแต่ว่าดวงชะตาหรือดวงดาวที่โคจรในช่วงนั้นๆจะเป็นเรื่องอะไร ฉะนั้นโชคลาภของคุณผมโฟกัสว่าจะมีเรื่องงานเข้ามาแน่นอน และน่าจะเกิดขึ้นภายในเดือนกรกฎาคมนี้อย่างแน่นอนนะครับ สิ่งที่น่าจะกังวลใจสำหรับตัวคุณในช่วงนี้ก็คือเรื่องของบริวารหรือลูกน้องหรือบุตร หากคุณมีบริวารหรือลูกน้องคุณอาจจะซีเรียสเรื่องบริวารลูกน้องทำอะไรไม่ได้ดั่งใจ หรือเราอาจจะติดค่าแรงแล้วลูกน้องอาจจะฮึดฮัด หรืออาจจะมี การถกเถียง หรืออาจจะมีความไม่พอใจในบางเรื่องบางราวก็ต้องทำใจ แต่ถ้าไม่ได้มีปัญหาเรื่องเงินเรื่องรายได้ อาจจะมีปัญหาว่าลูกน้องไม่อยากทำงานกับเรา อยากจะไปอยู่บ้านกลับบ้าน แต่ไม่อยากมาทำงานแล้วก็มีโอกาสเกิดขึ้นได้ หรืออยู่ดีๆครับ ลูกน้องลาออกกระทันหันทิ้งงานให้เราทำหรือให้เราแก้ปัญหาก็เป็นได้ หรือลูกน้องอาจจะมีเคราะห์หรือมีเรื่องไม่ดี แต่เขาไม่ได้บอกเรา แต่ที่สุดก็หายนิ่งไปเลยนะครับ ยังไงในช่วงนี้บริวารหรือลูกน้องยังไม่ดีนัก จนกว่าจะผ่านพ้นหลัง สิ้นเดือนกรกฎาคมนี้ไปแล้ว เรื่องบริวารหรือลูกน้องก็จะกลับมาโคจรเดินในเรือนชะตาที่ดีสำหรับตัวของคุณนะครับ แต่ถ้าไม่มีบริวารหรือลูกน้องอาจจะเป็นเรื่องบุตรเรื่องลูก ซึ่งช่วงนี้ตำแหน่งบุตรลูกเนี่ยตกเรือนเสียหรือเรือนวินาศ มันก็มีความเป็นไปได้อยู่สองเรื่องคือหนึ่งเวลาอยู่ด้วยกันความคิดความอ่านมันไม่ค่อยตรงกัน หรือทัศนคติในการพูดจาอะไรก็แล้วแต่มันขวางหูขวางตาขัดหูขัดตาขัดใจก็เป็นได้ หรืออาจจะช่วงนี้ตัวคุณกับตัวลูกอาจจะอยู่ห่างไกลกันไม่ค่อยได้เจอเจอกันนะครับ อาจจะเป็นห่วงเป็นใยกลัวว่าจะเป็นนู่นเป็นนี่หรือเปล่าความกังวลก็อาจจะมีโอกาสเกิดขึ้นได้ แต่ถ้าไม่ใช่เรื่องนี้ก็ต้องระวังเรื่องลูกที่อาจจะมีเคราะห์หรืออาจจะมีเรื่องเจ็บเรื่องป่วยเกิดขึ้นได้ ฉะนั้นก็ต้องระวังในเรื่องนี้ไว้ให้มากเลยทีเดียว ฉะนั้นคลิปนี้ก็เป็นไกด์ไลน์สำหรับคนที่เกิดในลัคนาราศีเมถุนในช่วงปักแรกของเดือนกรกฎาคมนี้ เรื่องราวตรงนี้ผมวิเคราะห์ไว้เป็นบรรทัดฐานในเบื้องต้น แต่ถ้าท่านใดที่อยากจะตรวจดวงชะตาแบบเจาะลึก สามารถที่จะโทรเข้ามาพูดคุยส่วนตัวกับผมได้นะครับ ที่หมายเลข ศูนย์ หก หนึ่ง ห้า สี่ แปด ห้า ห้า ศูนย์ ห้า ไอ ดี Line ภูมิ แอสโต ห้าเก้า เดี๋ยวผมจะแปะ ทิ้งไว้ช่วงคลิปด้านบนนะครับ ลองไปดูจะได้ไม่ผิดพลาด เพราะว่าเวลาฟังอาจจะเสียงชัดไม่ชัดหรือจดไม่ทันก็ได้ไปดูนะครับ ผมจะมี